สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันขึ้น 4 ค่ำเดือน 6 ปีมะเส็ง เป็นวันพุธแรกของเดือน 6 ที่อยู่ในข้างขึ้นนะครับ ถ้าตามจันทรคติฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนตำบลสระแก้วก็ถือเอาฤกษ์วันนี้ เป็นวันเลี้ยงปู่ตาเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะทำกิจการอะไรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำไร่ทำนา ผมก็เลยพามาดูนะครับว่าวันนี้สืบเนื่องจากฤกษ์ดีดังกล่าว ก็เลยถือเอาฤกษ์นี้เลยนะครับ เป็นวันหว่านข้าวของผมเลยนะครับ วันนี้ก็เลยนำเสนอไอเดียวิธีการทำนาของผม อันนี้คือการไถกลบตอซังข้าวนะครับ ก้อนอย่างนี้เลยนะครับ ไถกลบตั้งแต่ทำนาเสร็จนะครับ ช่วงธันวา ก็เลยถือเอาฤกษ์ดีวันนี้นะครับ นัดกับทีมงานหว่านข้าวปั่น ไม่ใช่ปั่นนะครับ ไถกลบ หลังจากที่ไถกลบตอซังข้าวเว้นระยะเวลามาพอสมควร ให้ย่อยสลาย แต่ปรากฏว่าก็มีส่วนหนึ่งที่ยังย่อยสลายไม่หมดนะครับ ซังข้าว ก็ด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับ เนื่องจากว่าซังข้าวมีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ฝนตกน้อยมากนะครับ ความชื้นน้อย การย่อยสลายก็มีไม่เต็ม 100% แต่ประเมินแล้วก็ 90% ขึ้นไปนะครับ หว่านเสร็จสรรพเรียบร้อย ไถกลบเลยนะครับ ไถกลบเลย ไม่ได้ปั่นนะครับตัวนี้นะฮะ พอดีเอาทีมงานที่มีคราดที่อยู่ข้างหลังตัวผานไถกลบนะครับ ออกมาก็ถือว่าใช้ได้ รอติดตามกันต่อไปนะครับ รอติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร